น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรมะขามเปียกสุดแสนจะธรรมดา แต่จิ้มทีไรมีความสุขทุกที ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ต่อมาด้วยเป็นน้ำตาลทราย จากนั้นเพิ่มรสชาติเค็มด้วยเกลือแทนน้ำปลาค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากใส่น้ำมะขามเปียกลงไป จะต้องเป็นเนื้อมะขามเปียกปั่นกับน้ำเท่านั้นถึงจะได้ความเปรี้ยวที่กลมกล่อม และอย่าลืมใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ แต่ต้องมีเนื้อกระเทียมดองที่ปั่นและหั่นเข้าไปด้วย ถึงขั้นตอนการเคี่ยวแล้วสำคัญมาก จุดไฟค่ะแล้วก็ตั้งกระทะหรือหม้อก็ได้ ใส่ทุกอย่างรวมกันลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ผสมกัน พอเดือดได้ที่แล้วใส่แป้งมันลงไปสองช้อนโต๊ะ เคล็ดลับอยากให้น้ำจิ้มใสและเหนียวต้องใส่แป้งมันตอนน้ำจิ้มเดือดเท่านั้นค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนแซ่บด้วยพริกป่น เผ็ดระดับตามใจชอบเลยค่ะ แต่ตรงเนี้ยแป้งชอบเผ็ดแซ่บแป้งเลยใส่เยอะๆ เคี่ยวจนเดือดได้ที่ แล้วก็ใส่พริกแห้งคั่วเองลงไปจำเป็นว่าพริกแห้งต้องคั่วก่อนนะ จะทำให้น้ำจิ้มหอมมากขึ้น สูตรนี้ทำง่ายมาก ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี โรยผักชีเข้าไปตบท้าย สูตรนี้แป้งลองทำขายตอนสงกรานต์นะคะ ขายดีมาก ลูกค้าชมว่าอร่อยเป็นเกลียวเลยค่ะ น้ำจิ้มเหนียวใสติดเกาะลูกชิ้นมากๆเลยค่ะ แบบที่ใส่ขวดเป็นแบบหวานไม่เผ็ดนะคะ แป้งแบ่งใส่ไว้ก่อน สูตรเคล็ดลับเมนูนี้แป้งให้หมดเปลือกเลยนะ คิดเมนูไหนไม่ออกมาดูช่องแป้งเค้กพาเข้าครัว